เคยไหมคะ กรอบพระที่หลาย ๆ คนใส่แล้วมันแตกร้าวแล้วเรายังฝืนใส่ต่อไปอาการจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญหรือตัววัตถุมงคลมีความเขียวขึ้นสนิมนะคะใส่แบบนี้แล้วปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเกิดอาการลักษณะนี้และเวลาในทำความสะอาดนั้นก็จะยากเป็นระดับเป็นระดับไปขึ้นอยู่กับการเกาะติดนานแค่ไหนค่ะ วันนี้ลูกค้านำมาให้เราทำการล้างนะคะ แล้วก็อัดพลาสติกใหม่ค่ะ ซึ่งเดิมทีแล้วนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่อยากให้เราล้างหรือทำความสะอาดผิวใดๆนะคะ แต่ว่าท่านนี้นะคะมีเป็นเหรียญนะคะ อาจารย์ฝั้นอาจารโรนะคะ ซึ่งเป็นเหรียญที่ดังมากนะคะ แล้วก็อยากจะให้เราล้าง ซึ่งการล้างของที่ร้านเราก็จะมีเคล็ดลับน้ำยาสูตรพิเศษค่ะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำยาล้างแบบพระทั่วๆไปนะคะ เพราะนั้นมันจะอาจจะทำให้การกัดตัวเหรียญหรือสีเหรียญผิวของเหรียญเปลี่ยนไป ซึ่งน้ำยาสูตรพิเศษนั้นเราได้คิดค้นมาโดยเฉพาะทำการล้างขัดนะคะ ด้วยช่างที่มีความชำนาญค่ะ น้ำยาก็ดีหรือตัวการขัดก็ดีนะคะ ไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนใด ๆนะคะ ต้องทำไปด้วยความระมัดระวังค่ะ เมื่อเราล้างด้วยน้ำยาสูตรพิเศษนี้แล้วนะคะ ที่เราคิดค้นมานี้แล้วนะคะ เราจะทำความสะอาดแล้วก็เช็ดนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ดูเหรียญนั้นมีความสะอาดสะอ้านมากขึ้นค่ะ แนะนำอีกครั้งนะคะ ปกติเราจะไม่ทำการล้างเหรียญให้กับลูกค้า นอกจากลูกค้า request ให้ทำความสะอาดแบบเบาๆนะคะ จะไม่มีการขัดใดๆค่ะ เนื่องจากผิวของตัวเหรียญต้องมีการรักษาสภาพของรอยต่างๆ ไว้ให้ยังอยู่ชัดเจนนะคะ จากนั้นทำความสะอาดเช็ดด้วยผ้านะคะ ให้สะอาดสะอ้านเห็นความเขียวบนทิชชู่ไหมคะ โอ้โหตะไคร่ติดทิชชู่เลยค่ะเราจะทำการอัดพลาสติกนะคะ ใส่กรอบทองใหม่ให้ดูสวยออร่า นี่ก็คือเห็นภาพเหรียญที่มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ เป็นเหรียญนะคะที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะคะ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นเหรียญที่หลาย ๆ คนที่เคยเล่นอยู่แล้วก็คงจะรู้ดีค่ะก็ให้เกียรติทางร้านของเรามาทำการอัดพลาสติกกันน้ำใหม่นะคะ ต้องขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ถ้าไหนที่มีเหรียญอยากจะใส่อัดกรอบพลาสติกกันน้ำอย่าลืมค่ะ มาที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงตลาดสดไอยรายืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงบริการครบวงจรค่ะ